สวัสดี เราอยู่กับกล่องสุ่มลาบูบู้ นี่มีทั้งหมด 7 แบบรวม secret เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยว่าจะได้ตัวอะไร เราได้ นี่ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่า จะเป็นยังไง นี่เลย แล้วก็ที่เท้าของน้องก็จะมี Pop Mart ด้วย ด้านหลังน้องก็จะมี Pop Mart แล้วก็มีรูปของน้องลาบูบู้ตรงนี้ กับคำว่า Pop Mart ด้านหลัง นี่เลย น้องน่ารักไหม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
Labubu.